สวัสดีค่ะ สวัสดี FC นะคะ ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันกับแนวทางนะคะ แนวทางของอาจารย์ปัญญานะคะ FC หาไม่เจอว่าสั่น ในชุดสรุปก็มีนะคะ เดี๋ยวแอดแปะคลิปชุดสรุปให้นะคะ ชุดสรุปก็หาบ่เจอว่าสั่น FC ปะ เอ้า ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางนำเสนอนะคะ เพื่อเป็นแนวทางซื้อนะคะ สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันที่ผิดกฎหมายทุกประเภทนะคะ ทุกคน อันนี้นะคะเป็นแนวทางไอ้นี่นะคะ แนวทางอาจารย์ปัญญานะคะ FC บอกว่าหาไม่เจอนะคะ แอดเลยลงคลิปให้อีกรอบนะคะ ของอาจารย์ปัญญา เพราะว่าแอดก็ลงคลิปตั้งแต่ก่อนหวยออกแล้วเนาะ ตั้งแต่หลังลาวพัฒนาออกเลยนะคะ ก็คือก่อนวันที่ 1 นะคะ วันที่ 1 ใช่ไหมคะที่แอดลงนะคะ วันที่ 1 อันนี้ก็วันที่ 2 โอ้ยวันเดียวเองนะคะ ต้องหาเจอสิ แล้วก็ไอ้นั่นนะคะ ในชุดสรุปก็มีนะคะ ชุดสรุปเราก็ทำให้แล้วนะคะ ของอาจารย์ปัญญาก็มีนะคะ หลักร้อยก็มีคือทุกสูตรเลยนะคะ เดี๋ยวลงคลิปนี้นะคะ แล้วแอดก็จะแปะนะคะ แปะคลิปนะคะ แปะวิดีโอนะคะ ไว้ใต้คลิปนี้เด้อ ไปดูกันนะคะ ใครที่อยากเห็นทุกสูตรนะคะ ตัว 3 ตัวตัดหรือว่าอะไรบ้างนะคะ แล้วแต่เลยนะคะ ก็ไปดูในนั้นได้เลยนะคะ ในชุดสรุปนะคะ สูตรของหลาน สูตรอาจารย์ปัญญา หลักร้อยก็ดีนะคะ หลักร้อยก็มีนะคะ หลักร้อยงวดก่อนก็เข้าเต็มๆนะคะ หรือว่าสูตรดั้งเดิมหรือว่าสูตรไหนนะคะ เพราะว่าเรามีหลายสูตรนะคะ แล้วก็สูตรเม็ดเดียวนะคะ สูตรเม็ดเดียวงวดก่อนนี่ก็เข้าเต็มๆนะคะ เอาไปดูกันได้นะคะ เดี๋ยวจะพลาดโอกาสนะคะ แต่ว่าอันนี้ก็ไม่เป็นไรเนาะ เราอัดคลิปของอาจารย์ปัญญาให้ดูอีกรอบนะคะสำหรับท่านที่ไม่เห็นแนวทางอาจารย์ปัญญานะคะ ไม่เห็นแนวทางอาจารย์ปัญญา เพราะว่าแอดไม่ได้ทำคลิปไอ้นี่ให้ตลอดนะคะ ไม่ได้ตอบคอมเมนต์ตลอด เพราะว่าบางทีนะคะแอดก็ไม่ว่างนะคะ ไม่ว่างเนาะ อันนี้สำหรับหลักร้อยนะคะ หลักร้อยที่ FC ถามมานะคะ เดี๋ยวแอดจะแปะลิงก์นะคะ เขาเอิ้นแปะหยังก็แปะวิดีโอนะคะ แปะวิดีโอไว้ใต้คลิปนะคะ ก็ชุดสรุปนะคะ ของชุดสรุปเด้อ ชุดสรุปรวมทุกสูตรเลยนะคะ ก็ไปดูกันได้นะคะ ไปดูกันได้เลยนะคะกำลังถูบ้าน FC ถามมาก็เลยเอ้ยรีบอัดคลิปให้ใหม่ก่อนนะคะแอดก็ไม่ได้มาตอบคอมเมนต์ทุกคอมเมนต์นะคะ อาจจะไม่ได้เห็นคอมเมนต์ใครก็ขออภัยด้วยนะคะ กลัวแบบว่าไม่เห็นแนวทางแล้วของอาจารย์แตก 3 ตัวมาจะยุ่งนะคะ อันนี้อาจารย์ไม่ได้เน้นอะไรให้ใหม่นะคะ ก็คือตัวเดิมแต่ว่า FC ถามมานะคะแอดก็เลยอัดคลิปให้ใหม่นะคะนี่เนาะงวดก่อนของอาจารย์ปัญญาก็เข้าไปเต็มๆนะคะ เข้าไปเต็มๆเลยนะคะ เน้นระย้ำเด้อของอาจารย์ปัญญานี่จะลงให้ตั้งแต่หวยออกปุ๊บนะคะ วันต่อมาแอดก็ลงให้เลยนะคะ เพราะอาจารย์ให้ไวมากนะคะ แนวทางลองเข้ามาตรงชื่อปุ๋ยพารวยนะคะ ปุ๋ยเอ้ยปุ๋ยเอียงก็ซื้อส่องนะคะ <laughs> เริ่มปุ๋ยพารวยนะคะ ปุ๋ยพารวยแล้วก็เลื่อนดูนะคะ คลิปเราจะเรียงเป็นระเบียบอยู่นะคะ คิดว่านะคะ คิดว่าใช่ไหมคะไล่ตาอยู่ <laughs> ลายตาอยู่บ่คะ ประมาณนั้นนะคะ อันนี้ของอาจารย์ปัญญานะคะ โอ้ย แอดกะถูเฮือนเหงื่อเต็มตัวเลยนะคะ เหงื่อเต็มตัว ว่าจะไม่ทำแนวทางเล่นทั้งวันนะคะ เอาไหนๆ ได้มาอัดคลิปแล้วก็เลยทำแนวทางเล่นทั้งวันไปด้วยเลยนะคะ วันนี้วันโกนนี่ทุกคน แอดมาทำแนวทางเล่นทั้งวัน พอดูปฏิทิน เอ้า วันที่ 3 นี่มันวันพระราชินีเนาะ วันเกิดพระราชินีใช่ไหมคะ แล้วมันก็เป็นวันพระด้วย อ้าว วันนี้วันโกนนะคะทุกคน เอา เพิ่งรู้นะคะเนี่ย <laughs> เพิ่งรู้ค่ะ ลืมค่ะ ทั้งๆ ที่ดูปฏิทินนะคะ นี่ของอาจารย์ปัญญาวันโกนได้ทุกคน ว้ายตายแล้วจะมาแบบไหนล่ะ ลืมปรึกษาก็เลยไม่ได้ไลฟ์สดเลยนะคะ อันลมแฮงเป็นตาย้านค่ะ แอดบ่ยากเวียกเนาะ กวาดบ้านถูบ้านอยู่นะคะ แม่ย่าเพิ่นบ่อยู่ เอาเสียงดังฟังชัดไหมนะคะ เสียงดังฟังชัดไหม นี่นะคะ ของอาจารย์ปัญญานะคะ เด่น 15 นะคะ 16 17 นะคะ 56 57 54 นะคะ อาจารย์เน้นที่ 56 57 เลขธูปเลยได้ทุกคน 56 57 อย่าลืมกลับหัวเป็น 59 เด้อ เน้นมากๆ เลยนะคะ อาจารย์เน้นมากๆ ก็คือ 5775 นะคะ ธูปก็ได้ 7557 นะคะ มาแน่ๆ เลย <laughs> มาแน่ๆ เลยนะคะ อาจารย์ให้ 2 ตัวนะคะ 2 ตัว 3 ตัวเนาะ 3 ตัวนะคะ 256 นะคะ 257 356 357 พูดไวหน่อยนะคะ กำลังมันอยู่ค่ะ เหงื่อกำลังออกเลย ถูพื้น รีบไปถูพื้นนะคะ ฝนก็นี่ปอยทั้งวี่ทั้งวันเลยนะคะ กวาดบ้านอยู่นะคะ เห็น FC คอมเมนต์มา เดี๋ยวแอด ถ้าแอดเห็นคอมเมนต์แอดก็จะตอบนะคะ ถ้าไม่เห็นก็ขออภัยด้วยนะคะ นี่เลยนะคะ ของอาจารย์ปัญญาแคปเลยนะคะ แคปเลยเนาะ ของอาจารย์ปัญญาแล้วก็หลักร้อยนะคะ หลักร้อยให้ดูอีกรอบนะคะ ไม่รู้จะเข้าไหมนะคะ ก็ขอให้มาค่ะ เพราะว่าสูตรดับนะคะ ดับรวมอะไรก็อยู่ในชุดสรุปนะคะ เดี๋ยวแอดลงคลิปนี้แล้วก็แปะคลิปให้นะคะ แปะคลิปให้เด้อจ้ะ เอานี่นะคะ ตามนี้เลยนะคะ ตามนี้เลยเนาะ นี่นะคะ ของอาจารย์ปัญญานะคะ ท่านที่อยากสนับสนุนนะคะ น้ำชงน้ำชาอาจารย์ก็ตามนี้เลยนะคะ นี่ของอาจารย์นะคะ ทุกคน สามตัวแตกนะคะ อาจารย์เน้นมากๆ เลยนะคะ ชุด 5775 นะคะ อาจารย์บอกว่าเน้นมากๆ เลยนะคะ ชุดนี้นะคะ ชุด 5775 นี่ลองดูเด้อค่ะ แอดลงให้เป็นรอบที่ 3 นะคะ ของอาจารย์ปัญญาในของอาจารย์ในชุดสรุปแล้วก็คลิปนี้นะคะ โอ้ FC หาสรุปไม่เจอนี่ โอ้ ไม่มีชุดสรุปเหรอคะวันนี้ อุ้ยตายแล้ว FC ไม่เห็นชุดสรุปเป็นอะไรกันเนาะค่ะทุกคนนะคะ เดี๋ยวแอดแปะคลิปตัวนี้ให้นะคะ แอดแปะคลิปตัวนี้ให้นะคะ โอ้ นี่ไงแอดเห็นคอมเมนต์แล้วนะคะ นี่ โอ้ย FC ถามหาเยอะมากวันนี้นะคะ แอดแปะลิงก์จนเมื่อยละค่ะ แอดอีหยังก็แปะคลิปนะคะ โอ้ย เดี๋ยวแอดแปะนี่ให้นะคะ เออ นี่กำลังอัดคลิปพอดีเลย เอ้า นี่ FC มันถามมาอีกแล้ว เดี๋ยวพอดีลงคลิปนี้ให้นะคะ ลงด่วนๆ ให้เลยนะคะ ทุกคน นี่ค่ะ ของอาจารย์ปัญญาแคปเลยนะคะ 15 นะคะ 15 16 17 14 นะคะ 56 57 54 อ่านหน่อยเด้อใต้คลิปอะค่ะ ชุดสรุปนะคะแอดแปะไว้ในคลิปนะคะ ในคอมเมนต์นะคะ ในคอมเมนต์คลิปนี้ละค่ะเด้อไปดูกันนะคะ ใครที่ยังไม่เห็นนะคะ โอ้ยแอดก็วิ่งไปถูบ้านนะคะเหงื่อแตกเลยรีบมาเฮ้ย FC ไม่เห็นนะคะ พูดไวไปไหมนะคะ เมื่อย นี่นะคะ เอานี่แอดแปะคลิปไว้ให้นะคะ เดี๋ยวแอดแปะคลิปไว้ให้อ่ะแคปเลยค่ะแคปเลยค่ะ ของอาจารย์ปัญญาอาจารย์เน้นมากๆเลยนะคะ อาจารย์เน้นมากๆเลยนะคะอุ้ยไม่ใช่จะมาจริงๆบอกค่ะเลขธูปเราพอดีนะคะ เลขธูปมาส้นกับอาจารย์ปัญญาของหลานก็มี7นะแต่ว่าหลานมี76นะคะ อาจารย์บริจับ76เด้ นี่16 17นะคะ โอ้ยแอดคือเป็นขนคิงลุกว่ะ หวยหรือว่าปวดอันนี้บ่ <laughs> เรียกว่าปวดอันนี้หวยเป็นแอดคือเป็นขนคิงลุกเลย หวยบ่แม่นสิถือสามโตตรงบ่ค่ะวันโกนทุกคนเพิ่งรู้เนี่ยว่าวันโกนลืมข้าวค่ะ เพราะว่าพรุ่งนี้นะคะ ดูปฏิทินแล้วนะคะ เป็นวันไอ้นี่วันเกิดพระราชินีนะแม่นบอกวันที่3หวยมันจะไม่มีเกี่ยวกับอายุพระราชินีบ่74อหย่างแม่ เอาลองดูเด้อค่ะนี่ของอาจารย์ปัญญาเอานี่เนาะเขาบอกว่าโชว์ตัวเลขเยอะนะคะ ช่องจะโดนปิดกั้นนะคะ ช่องจะโดนปิดกั้นเนาะเดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวแอดไปแปะคลิปไว้ให้ค่ะ เดี๋ยวแอดไปเอาคลิปให้เนาะสำหรับท่าน FC ที่ถามมานะคะโอ้ยมันก็คือนานครบแท้ละ เดี๋ยวรอก่อนนะคะโอ้พอดีเลยทำชุดเล่นทั้งวันนะคะ ที่แรกว่าจะไม่ทำเล่นทั้งวันนะคะ ที่แรกว่าจะไม่ทำเล่นทั้งวัน ก็เลยโอ้ยเดี๋ยวทำเลยนะคะ เพราะว่าแอดถูบ้านอยู่นะคะ ถูบ้านล้างห้องน้ำนะคะ ขยันเน่วันนี้ โอ้มีหนาละขยันวันโกน <laughs> วันโกนพอดีเลยค่ะทุกคนเอ้านี่นะคะ ขอให้หมานขอให้เฮงนะคะ เจอกันนะคะ หลังหวยออกคุณละค่ะ ขออภัยนะคะ ไม่ได้ไลฟ์สดเลยนะคะ วันนี้อู้ผุดลมเมื่อแห้งนึงค่ะ ทุกคนฝนใหญ่มาแล้ว ไปแล้วค่ะ โชคดี สวัสดีค่ะ